บทเรียนความมั่งคั่งอะไรที่ประทับใจที่สุด
อันนี้ เป็นอันที่โดนใจที่สุดและก็จำฝังใจมาตลอดเวลาและเป็นอันที่พอเรา จำอันนี้ไว้ตลอดเวลาแล้วอ่ะมันทำเรารู้เลยว่าเราค่อยๆเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นรวยขึ้นมั่งคั่งขึ้นตั้งแต่เรายึดหลักนี้ไว้เป็นแบบแกนหลัก นั่นก็คือ อันนี้วอลเลนส์วอตโตนะคะเขาบอกเอาไว้ว่า คุณไม่มีทางรวยได้ ถ้าหากว่าสายตาของคุณยังมองเห็นแต่ความขาดแคลน มองเห็นแต่ความจน
อืม อืม
เฮ้ยอันนี้เราแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เคยรู้อ่ะเพราะว่า เวลาเราไปเจอคนที่เขาน่าสงสารหรือว่าเขาไม่มีเงินน่ะ เราก็จะรู้สึกเฮ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะเออเขาแบบคงไม่มีเออ เราก็จะคิดไปคิดไปอินกับเขาแล้วอ่ะคิดไปความรู้สึกเข้าไปในความรู้สึกของเขาแล้วว่าเขาน่าสงสารจังเออมันโลกนี้มันแย่เนาะแต่ว่าตั้งแต่ใช้หลักนี้แบบ แบบเด็ดขาด เข้มข้นมากๆนะคะก็คือเวลา เวลาไปไหนเนี่ย เราจะไม่มองเลยว่า เฮ้ยเขาดูยากจนไม่มอง แต่ว่าเราจะมองมองเห็นแต่ เฮ้ยอันนี้ก็แบบ ธุรกิจนี้ไอเดียนี้เฮ้ยเจ๋งว่ะเอ้ยคนทำธุรกิจนี้ขนาดเขาเพิ่งเริ่มต้นเขายังเขายังเปลี่ยนได้เลย เราเอาสายตาตัวเองอะไปมองแต่ คนที่ทำแล้วสำเร็จเราเอาสายตาเราไปมองแต่ความมั่งคั่งที่มันเพิ่มพูนขึ้นมาเราเอาสายตาไปเห็นแต่หลักฐานที่มันมาสนับสนุนเราว่านี่ไงเขาก็เพิ่งสร้างตัว เขาก็มาจากอะอย่างอาจารย์บัณฑิตอย่างเงี้ยก็มาจากก็ไม่ได้รวยมาตั้งแต่แรกก็สร้างตัวขึ้นมาเองอาจารย์ยังทำได้เลย เราเปลี่ยนจากการมองเห็นความขาดแคลนความยากจนกลายเป็นมองเห็นแต่ความมั่งคั่ง เหลือเฟือ และความรวยกับความมั่งคั่งไม่เหมือนกันนะคะความรวยโอเคอาจจะแค่มีเงินแต่เราอยากได้มั่งคั่งแบบอาจารย์ อาจารย์บอกว่าคุณจำได้ไหมคำพูดนี้น่าจะเคยได้ยินกัน ผมเนี่ย มีเงินใช้ทั้งชีวิตก็ใช้ไม่หมดนะ <laughs> ที่ผมมาทำทุกวันเนี้ยผมมาทำเพราะว่าผมมีความสุข
อืม
ผมอยากช่วยคน เฮ้ยแล้วเราก็คิดคำนวณไงเราก็อยู่ในคอร์สต่างๆของอาจารย์เฮ้ยคอร์สนี้จำนวนคนเท่านี้เอาเลขคูณ กี่คอร์สกี่คอร์สเฮ้ย audiobook หนังสือเสียงหนังสือกี่อันเฮ้ยมันเยอะจริงๆว่ะ เฮ้ยใช่ถ้าฉันมีเท่าอาจารย์คือฉันไม่ต้องเครียดเรื่องเงินแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งเป้าไปในจุดที่ว่า ไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่ฉันคิด ฉันได้มันได้ ใครสอนแบบนี้ เรามีแต่แบบโอเค เก็บออมนะ จะได้แบบมีเงิน
อืมอืม
แต่ไม่มีใครสอนให้เรามั่งคั่งอ่ะ ไม่มีใครบอกและเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่า เขามั่งคั่งจริงๆ และที่สำคัญนะคะ อาจารย์เป็นอีกอีกหลักคิดหนึ่ง คือโลกนี้มันไม่ได้มีก้อนเค้กแค่ชิ้นเดียว โลกนี้มันไม่ได้มีแค่เค้กก้อนหนึ่ง แล้วคนหนึ่งเอาไปแล้วมันก็จะถูกแบ่งไปแบ่งไป
ใช่ ใช่
เพราะอาจารย์อะสอนลูกศิษย์มาเยอะแยะ รวมถึงตัวโค้ชใหม่เองด้วย สอนให้ไปสอน เอาคำสอนของพี่ไปสอนต่อได้เลย บางทีเวลาแบบเวลาแบบเราติดจะเปิดคอร์สเร่งด่วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วอาจารย์อยากให้มาช่วยเงี้ย บางทีอาจารย์บอก โอ๊ยน้อง เอาคอร์สของพี่ไปสอนเลย <laughs> เอาเนื้อหาของพี่ไปสอนเลย แล้วก็เฮ้ย คือใจอะใจของอาจารย์มันใหญ่มาก อันนี้เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่แบบ ประทับใจมากว่าเราเราเคยเห็นครู เราเคยเรียนมาเยอะ เราเคยเห็นครูมาเยอะ บางคนก็จะแบบมีให้เซ็นใช่ป่ะ ห้ามเอาไปเปิดเผย ห้ามเอาไปเผยแพร่ ไม่งั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างขั้นสูงสุดอะไรเงี้ย
อืมใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช่
ว้าว
แต่อาจารย์อะน้องเอาไปสอนเลย น้องเอาไปเอาไปเปลี่ยนเลย น้องเอาของพี่ไปสอนเลยก็ได้ อย่างนี้เลยนะ แล้วไม่ใช่พูดครั้งเดียว
สไลด์ไปสอนเลยเอาสไลด์เอาสไลด์นะ
<laughs> เอาสไลด์ไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันเห็นความแบบใจใหญ่จากที่หล่ออยู่แล้วนะคะก็พอแบบแสดงความใจหล่อออกมาเนี่ยมันทำให้ข้างนอกมันหล่อขึ้นแล้วเราแบบเรารู้สึกว่า
อ่า
นี่แหละ คือคือต้นแบบที่ฉันจะเอาอย่างในทุกๆด้านของชีวิต และทั้งหมดที่พูดมานะ มันเป็นแค่ส่วนเดียวของ law of riches กฎแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งตอนแรกเนี่ย อันนี้ อันนี้ นี่ the the complete law of riches and the science of getting rich บัญญัติ สิบเจ็ด ประการแห่งความร่ำรวย รู้ไหมว่าก่อนที่จะแบบมาอยู่ใกล้ชิดอาจารย์ มาเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะคะ เราก็แบบ เราก็ดูในคลิปแบบพวกคุณนะแล้วเราก็ดูครูลุงพูดใช่ปะดูครูเอว่าพูด แบบว่า law of riches นะมันดีมากนะ มันแบบโอ้โห มันสุดยอดนะ เราก็ฟังแล้วเราก็ไม่เชื่อ
อืม
เราก็แบบฟังแล้วจะรวยเหรอ จริงเหรอ ฟังเป็นปี เห็นอีกล่องเหลืองนี่เป็นปีกว่าจะตัดสินใจนะคะ ไม่ซื้อเพราะว่าเราก็ต้องแบบเงินของเราใช่ป่ะก็ตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้มั่งคั่งไง จะใช้อะไรเราต้องเช็คก่อนดีเปล่าจริงไหม
อืม
น่าเล็งๆอันนี้น่าจะประมาณสองปี
โอ้
จริง <laughs> แต่ว่าพอวันที่ได้มาฟังเนี่ย ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็คืออาจารย์ห้ามพูดว่าเสียดายไง ห้ามพูดว่าเสียดาย ทั้งทั้งที่ในใจเราก็แบบทำไมกูไม่ได้ยินอันนี้มาตั้งแต่สองปีที่แล้ว อันนี้คืออันนี้คือฟังมาแล้วประมาณสาม สองปี เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปจากวันนี้ที่คุณเห็นคลิปเนี่ยย้อนกลับไปสี่ปีคือเห็นตั้งแต่สี่ปีที่แล้วแต่ไม่ตัดสินใจ
อืม
เพราะฉะนั้น วันที่ได้ฟังอันเนี้ยแล้วเราแบบค่อยๆเก็ต ค่อยๆเข้าใจว่าเฮ้ยความเจ๋ง จุดเริ่มต้นวิทยาศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย เฮ้ยมันคือไอเดียไอเดียที่เราคิดได้เฮ้ยมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอาสายตาไปเห็นความขาด
อืม
ไม่ใช่เอา ไปเข้าใจความรู้สึกความความยากจนยากลำบากเฮ้ยมันไม่ใช่ และ ในนี้นะคะ อาจารย์พูดไว้อย่างชัดเจนว่าความรวย เป็นสิทธิ ของทุกคน
ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรวยได้
ใช่อันนี้เป็นความจริงสัจธรรมจริงๆคนที่คนที่จนเนี่ยคือแค่คิดคิดคนที่จนหรือยังไม่รวยเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาคิดยังยังไม่เข้าใจความคิด
อือฮึ
ยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าเรื่องเรื่องจิตวิญญาณจิตวิญญาณสิ่งที่สร้างความรวยเนี่ยมันมีไม่จำกัดพูดง่ายๆมันเป็นแค่พลังความคิดเท่านั้นเอง อืม
เราไม่รู้ไง
อืม
เราไม่เคยได้ยินนี่นะ
นี่ผมถือกล้องเองเลยเนี่ยคุณตุ๊ก <laughs> ถือกล้องเองเลยเนี่ยจัดไฟเองด้วยนี่
นะคะในนี้นะคะอาจารย์เขียนว่า อ๋อ วอลเลซ วัตเทิลเขาบอกว่าไม่ว่าใครที่ไหนจะพูดยกย่องความจน ความจริงก็คือนี่นี่นี่ คุณไม่สามารถจะมีชีวิตที่สมบูรณ์หรือสำเร็จได้ นอกจากคุณจะรวย
อืม
เฮ้ยอีกอย่างหนึ่งนะคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรวยขึ้น คุณจะสามารถช่วยคนได้มากขึ้นค่ะ วันที่เก็ตเรื่องนี้นะ ตั้งแต่ได้อันเนี้ย The Law of Riches ตั้งแต่ได้เล่มนี้มา ไม่เกิน เอาเป็นว่าใช้แบบจริงจังดีกว่าใช้แบบจริงจังนะ ไม่เกินหกเดือน
อืม
ไม่เกินสี่เดือนดีกว่าชีวิตเปลี่ยนชีวิตเริ่มดีขึ้น
อืม
แต่ว่าพอหกเดือนเท่านั้นแหละเปรี้ยงเลยค่ะ
ใช่
เปรี้ยงเลย
ตอนนี้โอ้โหหลายสิบล้านแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จริงๆโอ้จากติดหนี้ตั้งเท่าไหร่ทำเป็นกี่สิบล้านแล้วตอนเนี้ย รวยใหญ่แล้วอืม
ใช่จาก จากคนที่แบบบ้านโดนยึดจากที่มีหนี้จากที่ไม่คิดว่าเราจะพลิกฟื้น ครอบครัวหรือชีวิตตัวเองขึ้นมาให้มันดีได้อะเราคิดว่าเราคงจะต้องใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกินพอมีพอใช้ไปตลอดชีวิตเราคงไม่ ไม่สามารถจะกลับขึ้นมาให้แม่เราครอบครัวเรามีชีวิตที่สุขสบายสมบูรณ์ได้อีกแล้ว แต่ความจริงก็คือ มันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะรวยค่ะ
ใช่แล้ว
คุณรวยขึ้นได้คุณมั่งคั่งได้
ใช่
วันนี้โค้ชใหม่เป็นหลักฐาน ที่ค่อนข้างชัดเจนนะ ว่า ไม่ว่าจะวันนี้คุณจะอยู่จุดไหนของชีวิตอะ ถ้าคุณรู้ ความลับที่มันเป็นสูตรโดยวิทยาศาสตร์รองรับด้วยนะ the science นะ
อืม อืม
science คือวิทยาศาสตร์นะคะ
ใช่
มันคือวิทยาศาสตร์ ถ้าหากว่าคุณทำตามนี้ ตามบัญญัติ สิบเจ็ด ประการนี้ คุณจะรวยขึ้น
อืม
และโค้ชได้เอาไปสอนต่อหลายคนแล้ว
อืมฮึ
ผลปรากฏว่ามันจริง
อืม
ผลปรากฏว่าหลายคนชีวิตดีขึ้น มีความสุขขึ้นรวยขึ้น
ใช่
ชีวิตดีขึ้น
มันเป็นศาสตร์เหมือนคณิตศาสตร์
อืม
ไอ้ไอ้คนที่คนที่เขียนเล่มนี้แล้วแล้วจริงๆคนที่คนที่ฟังเล่มนี้ไอ้คนที่มันสร้างมหาเศรษฐีมาหลายคนแล้วรวมทั้งคนที่ฟังอีกคนหนึ่งคือรอนดาเบิร์นที่เขียน The Secret
อืม
เขาเขาเอาข้อมูลมาจากหนังสือเล่มนี้
อ๋อ
จริง
รอนดาเบิร์นก็เอามาจาก The Science of Getting Rich
ใช่เขาไปเรียนกับ Wallace Wattles ไงเขาอ่าน Wallace Wattles ที่มันหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตของรอนดาเบิร์นตอนเขาตกต่ำแล้วเขาเลยไปเขียนเป็น
อ๋อ
The Secret หนังสือเล่มนี้เลยอ่ะเล่มนี้
อ๋ออันนี้คือจุดต้นกำเนิดของ The Secret
yes yes จะต้นกำเนิดของ The Secret นาย Wallace Wattles คนนี้
อือหือ
เนี่ยผมก็เอามาสรุปให้พวกคุณฟัง แล้วก็เติมตัวอย่างเติมอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบสร้างได้จริงๆอะไรเงี้ยให้คนไทยเข้าใจดีมากเลยชุดนี้อ่ะ
ดีมากค่ะ
แล้วก็มีเป็นออนไลน์ด้วยฟังออนไลน์ได้ก็ได้ ถ้าเกิดไม่ต้องไม่อยากมีซีไม่ไม่ไม่มีเครื่องเล่นซีดีแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ ในนี้ในนี้มีแบบเยอะมากเลยนะ มีประมาณ สิบ ซีดี มีสิบ ซีดี และ คนที่ซื้อเป็นเป็น อันเนี้ย box set เนี่ย คุณจะได้ workbook ไปด้วย
ใช่
อ๋อ ซึ่ง workbook อันนี้เป็นเนื้อหาของ Top of the Field เห็นปะ
อืมอืม
หกร้อยสิบ นาทีนะคะ สิบ ชั่วโมงนะคุณ
ไปได้ดูหน่อยความสวย
นี่เปิดให้มอง โอ้โห ดูสิ
อลังมาก
อลังการ นี่นี่มี workbook แบบนี้ด้วยนะจ๊ะไม่ธรรมดา
ใช่แล้ว แพงมากแพงแพง
นี่ และ Law of Riches นะคะ เมื่อก่อนคุณลุงกับครูเอว่าพูดบ่อยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันจะขายดีมาก และเมื่อประมาณหนึ่งปีมานี้ไม่มีใครพูดถึงเลย
อืม
วันนี้เลยคุยกับอาจารย์เฮ้ยไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เราต้องรับช่วงต่อจากครูรุงและครูเอว่านะคะ
อืม
ว่าอันนี้มันดีมาก มันดีมาก ทุกคนควรจะได้ นี่มีแผ่นสุดท้ายเห็นป่ะ เป็นเพลงคลาสสิกชุดอารมณ์ดี เพลงเป็นสิ่งที่ มี พลังอำนาจในการเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ
อืม
ได้มากที่สุด และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ การกระทำคุณก็จะเปลี่ยน
ใช่แล้ว
ผลลัพธ์คุณก็จะเปลี่ยน
ถูกต้อง
เริ่มต้นเปลี่ยนที่อารมณ์แถมไปด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ในซีดีอันนี้นะคะ
ใช่
โอเค
อ่าวันนี้ถ้าโปรโมชั่นใครซื้อ ใครซื้อกล่องก็ได้ออนไลน์ด้วย หรือใครซื้อออนไลน์ก็ได้กล่องไปด้วยมีโปรโมชั่นเออ
ถามจริง ตอนแรกไม่กล้าพูดคิดว่าคิดว่า box set เนี่ยมันมันเยอะแล้วอะไม่กล้าพูดว่าอาจารย์จะแถมแบบออนไลน์ไปด้วย
อืม อันนี้เป็นโปรโมชั่นช่วงเฉพาะเฉพาะคลิปนี้
เฉพาะคลิปนี้โอ้ยน่ารักนะคะอ่ะ ซื้อ box set แถมออนไลน์ซื้อออนไลน์แถม box set เพราะฉะนั้นคุณจะได้หนังสือเล่มนี้ไปด้วยนี่
อืม มีค่ามาก
มันดีมากมันดีมากอ่ะนี่ให้ดูก่อน ราคานะ โชว์กันให้ดูตรงนี้เลยนะ หนึ่งหนึ่งหกร้อยลดเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
ใครดูคลิปนี้ ใครดูคลิปนี้ พิมพ์ไม่ทันนะ พิมพ์ไม่ทัน สิบคนเท่านั้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห
เจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะคะ
เฮ้ย
เจ็ดพันเก้าร้อย สิบคนเท่านั้นรีบทักไปที่ inbox อาจารย์ Bundit Ungrangsee หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจหรือ ซี เอฟ นะคะไม่ต้องมีค่ะไม่ต้องสนใจค่ะไม่ต้อง ซี เอฟ ค่ะพิมพ์แค่คำว่าสนใจแล้วรีบโอนให้ไวที่สุดจะได้ทันสิบคนแรกแล้วก็รับราคาพิเศษจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย ได้ทั้ง box set ส่งให้ถึงบ้านได้ทั้งออนไลน์ไว้ดูทบทวนได้ตลอดเวลา
อืม
สุดยอดไหม
อืม
โอเค ไปฟังกันคำเตือนคือห้ามฟังรอบเดียวคุณฟังให้ได้สองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบสิบรอบยี่สิบรอบ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณวันนี้ วันแรกที่ฟัง กับวันที่คุณฟังรอบที่สามรอบที่ห้ารอบที่สิบมันไม่เหมือนเดิม confirm ค่ะ โค้ชไมค์ confirm ค่ะไปแล้วค่ะ